สวัสดีครับผมก็พบกับช่องหน่วยสปีดไบค์อีกแล้วนะครับวันนี้มารีวิวรถเหมือนกันนะครับเงียบเหงาไม่ได้อัพคลิป ไม่ได้ถ่ายคลิปกันหลายวันคือคลิปมาถ่ายไว้นะครับแต่ว่าเราไม่ได้รีวิวไม่ได้ลงให้นะครับเพราะติดภารกิจหลาย ที่นะครับเยอะเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูคันนี้คันแรกวันนี้มีประมาณ5คัน CB Ninja มี CB มี Hayabusa ด้วยนะครับคันนี้เปิดหัวเลยเอาเร็วๆเลยนะครับคันนี้ เป็น Honda CB 400 VTEC 3นะครับปี 2005 นะครับ คันนี้ของแต่งจัดเต็มเลยผมบอกเลยท่อนี่ทั้งใบนะครับประมาณ 30,000 กว่านะครับเป็นท่อ ฟูลไทเทเนียมทั้งเส้นข้อโอเวอร์นะครับจากญี่ปุ่นเลยนะครับ แล้วคันนี้ผมบอกเลยคือเก็บรายละเอียดมาทั้งคัน เก็บสภาพมาเรียบร้อยคือใหม่กิ๊บเลย เก็บสภาพมาโซ่สเตอร์เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับก็คือพร้อมใช้ใครหารถที่จบๆนะครับ ราคาก็ประมาณนี้แต่ถ้าหารถถูกๆนะครับซื้อไปคุณซ่อมต่อแน่นอนนะครับผมแนะนำเลยว่าถ้าซื้อไป 4-5 หมื่นเนี่ยยังไงก็ไม่จบครับราคานั้น ซื้อไปได้ทะเลาะกันครับมาดูกันเลยเสียงเครื่อง มาฟังเสียงเครื่องกันเลย คันนี้เป็นกุญแจชิปแล้วนะครับปี 2005 เป็นเทคแล้วไมค์ความร้อนเกอะไรทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับคันนี้ นี่รอบเดินเบา โคตรนิ่มครับดูเสียงนะครับ เทคเปิดโลกเปลี่ยนนะครับ ระบบไฟออกทุกจุดนะครับย้ำว่าออกทุกจุดนะครับ ไฟต่ำไฟสูงใช้ได้หมดตอนนี้สภาพแบบโคตรดีเลยผมบอกเลยสภาพดีมาก เดี๋ยวมาฟังเสียง ครับผม ฟังเสียงเครื่องเดินเบานะครับรอบเดินเบานะครับ นิ่มครับราคานี้โอเคครับประมาณนี้เสียงเครื่องก็ หลายคนถามมาหลายคันแล้วคันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ 67,000 บาทนะครับติดตามรายละเอียดพวกรายละเอียดที่ผมจะลงไว้อยู่ที่หน้าเพจหน่วยสปีดไบค์นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วย Tech 3นะครับคันนี้ 67,000 บาทเก็บเองหมดเป็นแสนนะครับคันนี้ลูกค้าเก็บไปแสนกว่าบาท ของแต่งจัดเต็มเลยคือไม่ถอดให้หมดเลยนะครับก็ประมาณนี้ยังไงก็ฝากติดตามช่องหน่วยสปีดไบค์ได้นะครับ ก็ประมาณนี้คันนี้เดี๋ยวชมคันต่อไปได้เลยสวัสดีครับ